สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Middle-earth Shadow of Mordor นะครับ ใน DLC ที่เรียกว่า The Bright Lord Part ที่ 2 นั่นเองครับ ก็หลังจากที่เมามันกันไปใน part แรกแล้วนะครับสำหรับ part นี้ภารกิจของเราก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือการไปเปิด หอคอย แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ คือมันค่อนข้างจะขี้โกงป่ะ <laughs> ไปจัดหอเดียวแล้วเปิดหมดครึ่งแผนที่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเร็วกันไปหรือเปล่า โอเคครับ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะก่อนที่จะไปลุยหอคอยเดี๋ยวผมขอดูผัง skill แป๊บหนึ่งนะครับ คือเข้ามานี่ไม่ได้ดูอะไรเลย บวกอย่างเดียว อ๋อ skill ของเคเลบริมบอร์อัปเกรดครบหมดเต็มนะ แล้วก็มี skill พิเศษมากมายอย่างเงี้ย The One Ring นี่ก็มาใหม่ พูดง่ายๆคือพวกสีเขียวนี่คือ skill ใหม่ของเคเลบริมบอร์ใช่ไหม โอ้ยยิงแบบรุนแรงไงยิงไม่ต้องชาร์จ <laughs> เหมือนจะดีก็ไม่ดีหรือเปล่า อันนี้ consume คือการกินนะ โอเคเข้าใจละ สรุป skill นี่ อัพเต็มนะครับ ฉะนั้น น่าจะแทบไม่ต้องสนใจอะไรเลย บวกอย่างเดียว โอเค ติด rune ซะหน่อย สล็อตก็เปิดอยู่ด้วยนะ มี3ช่องเรียบร้อยอ่ะ คิดดูแล้วกัน ไม่มี rune แล้วหมด โอเค สุดยอด คือ DLC ภาคนี้นี่ผมว่าไม่ได้เน้นแบบว่าให้เรามาต้องแบบพี่รีพี่ไรนะครับ เน้นบวกอย่างเดียว โอเค ไปครับ ได้เวลาไปลุยจุดภารกิจต่อไป โอ้ยเดี๋ยวลูกน้องเรามาบวกกับใครเนี่ย ยกพวกตีกับใครเนี่ย อ๋อยกพวกตีกับคนอื่น <laughs> โอเคเราปล่อยให้ วัยรุ่นเขามีเรื่องกันไปแล้วกันนะ คือมันก็เป็นธรรมดานะครับของวัยรุ่นที่แบบว่าพออายุย่างเข้า 17-18 แล้วมันจะยักยั้งชั่งใจไม่ค่อยได้มันก็จะยกพวกตีอย่างนี้ <laughs> ลูกน้องเราต้องใส่อายุประมาณนี้ป่ะ โอเคอีก600กว่าเมตร คือตอนนี้นี่พลังของแหวนนี่เหลือศูนย์แล้วนะครับแห้งเตียน เดี๋ยวไว้ค่อยไปเก็บใหม่ ก็เหมือนที่คำอธิบายได้บอกไว้ใน part แรกนะครับ พลังของแหวนจะเก็บมาได้ก็คือการตรีตราพวก อุรุกนี่แหละ แล้วเดี๋ยวพลังก็จะกลับมานะ เราก็จะสามารถใช้โหมดเทพเราได้ เดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
It sounded like someone got
นี่มาจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ย
one of the
400 กว่าเมตรกำแล้ว นี่มาอยู่ที่การที่มั่นปะเนี่ย
and his grog went up like a torch.
กำเลยสิครับ
But Tarluke just went after him like it was nothing.
เยอะ เว้ยจะไปจุด quest เนี่ยต้องผ่านหมู่บ้านพวกนี้อีกมันน่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยไปดีกว่า ฟึบอย่ามายุ่งกับเรา เดี๋ยวนะ นี่ผมโอ้ผมเข้ามาลึกไปด้วยป่ะเนี่ย200 กว่าเมตรโอเคโอเค กำและนี่ ผ่านเข้ามาในทางรถติดนะเนี่ย <laughs> มาเส้นทางรถติดแล้วกันผม ขึ้นดีกว่าครับ
I see him!
มันจะเห็นยังไงเหรอเดี๋ยวเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็นเด้เพิ่งเห็นเด้อย่างนี้ก็ไม่มันเด้ ขอปั๊มไปดิเอากำแล้วกำแล้ว เอากำแล้ว <laughs> เขายิงโดนผมเฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนสตาร์ทดิ หัวมาดิมา เอามาหลายดอกนะพี่เนี่ยเฮ้ย กำ มาผิดทางนะครับมาในทางที่แบบมันไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่อ่ะ <laughs> โอเค เลื่อนรถไปหน่อยนึงช่างมันเถอะครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นภารกิจของพวกวอร์ชิปของเราอยู่ข้างบนโอเคมานี่ครับ ฟึบ เอาล่ะถึงจุดภารกิจแล้วมาลุยกันเลยครับฟึบ โอเคยังเหมือนเดิมครับก็คือเข้าควบคุมพื้นที่แล้วก็หอคอยนะครับเพื่อที่จะได้ท้าทายเจ้าแห่งความมืดนั่นเองปะลุยกันต่อครับ เป็นหอคอยจุดสุดท้ายแล้วนะครับ แกจะไม่มีวันได้ออกไปจากดินแดนแห่งนี้ข้าจะตรึงวิญญาณของแกเอาไว้กับ Mordor และแกจะไม่ได้ถูกปลดปล่อยไม่มีวันสงบสุขไม่มีวันได้ชัยชนะ แกจะไม่มีวันได้เห็นครอบครัวของแกอีก แล้วข้างล่างนี่มันอะไรกันเนี่ย Mordor จะเป็นของข้า การคุกคามของแกจะเป็นฝุ่นผงในขณะที่ข้าจะเอาทุกอย่างมาจากแกแหวนของแกกองทัพของแกพลังของแกจะเป็นของข้าทั้งหมด โอ้ยดูดูดูดิหูน่ากลัวเลย โอเคภารกิจก็คือสร้างกองทัพอุรุกอย่างน้อย15คนนะครับ เดี๋ยวนะกระโดดลงไปแล้วเรียกลูกมาดีกว่าฟึบ เฮ้ยเอ้ยอย่ากระโดดผิดทางดิ จบมาผู้ติดตามของข้า ไอ้ยอมาแล้วครับเรียกกำลังเสริมแล้วโอเคเดี๋ยวเวลาลุยแล้วครับ ต่อไปก็ต่อยพื้นรัวๆนะไม่มีอะไรมากไม่มากกว่านั้น ตบมาละ ปั๊มไปเรื่อยๆครับ จะไม่ใช้พลังสตันแล้วกันนะมันช้านะครับค่อยๆจิ้มค่อยๆจิ้มเก็บพิสทริกไป สวย ปั๊มเข้าไปเยี่ยม12ตัวแล้วด้วยความรวดเร็วอ่ะ <laughs> เฮ้ยจะหือหลบ มานี่มา ปั๊มเข้าไป ใครเข้ามาใกล้เจอหมด เหลืออีก2ตัวเท่านั้นด้วยความรวดเร็วปั๊บ ปั๊มเข้าไปเรียบร้อยครับอ้าวภารกิจใหม่มาแล้วให้รักษากองกำลังอย่างน้อยไว้10คนนะครับภายในเวลา2นาทีแล้วก็ challenge ก็คือทำให้ได้20มานี่มานี่มานี่ Defender นี่แหละป๋าชอบนักละแหวนใกล้เต็มแล้วนะครับสรุปผมรู้แล้วไอเสียงปุ้งปุ้งปุ้งมันคืออะไรเนี่ยมันเป็นเสียงแหวนนะครับ นี่ไงใกล้เต็มแล้วเดี๋ยวมันมีนักธนูด้วยเหรอ เจ้าช่วยโอ้โห อย่างนี้แหละป๋าชอบมานี่มา กำแล้วสตาร์ทก่อน ขอจับหน่อยมานี่ นักธนูใช่ไหมกำลังเสริมอย่างดีเลยครับตอนนี้ เรียบร้อยมีอีกไหมมีอีกไหม โอเคไม่มีเอ้ยมีอยู่ตัวบนตัวบนตัวบน เล็งก่อนเล็งก่อน เฮ้ยอย่าพึ่งดิโอ้โหอย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้ ไหนละนั่นดูนู่นไงนู่นไงนู่นไงเจอแล้วเจอแล้วอย่าพึ่งสิไฟ มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วกำลังจะโดนตีพอดีเลยเยี่ยม15แล้วปะลงไปปั๊มข้างล่างครับ ปึ๊บฝั่งนี้ฝั่งนี้เยอะกว่าฝั่งนี้เยอะกว่า ขัวไปเฮ้ยเถอะมาแล้วมาแล้ว พลังแหวนใกล้เต็มแล้วเนี่ยทำไมเรากดปุ่มได้หรอไม่ใช้ไม่ใช้ มานี่ อย่าดื้อเป็นเด็กดีกับพี่อย่างนั้นแหละปั๊มเข้าไปครับเฮ้ยมันตายเรื่อยๆเนี่ยเมื่อไหร่จะครบ20ตัวทีเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว Defender เกือบโดนดิเกือบโดนดิ เยี่ยมผมรู้สึกว่าระบบภาคนี้มันถึงแม้ว่าเราจะสร้างลูกน้องแบบเยอะๆเงี้ยแต่เอาเข้าจริงแล้วเวลาเราฟันศัตรูอ่ะมันก็ไม่โดนลูกน้องเราเท่าไหร่นะครับเฮ้ย อย่าเพิ่งยิงเยอะเด้โอเคมาสอนเรื่องระบบการกินอีกแล้วยังไม่กิน อย่ามาสอนอย่ามาเตือนเยอะแยะ ไปไหนละไปไหนละไปไหนละ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สตาร์ทเข้าไป เรียบร้อยแล้วมาไปลูกน้องพี่ซะขาดอีก3ตัวขาดอีก3ตัวฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเยอะ อุ้ย อีก11วิอีก11วิ กำแล้วกำแล้วไม่ถึง ขัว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 เร็ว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 โอ้โหขาดอีกหลายตัวเลย เออ จะได้ครบไหมเนี่ยจะได้ครบ20ตัวไหมเนี่ยไม่ทันแล้วครับ หัวหน้ามันออกมาแล้วนะครับมอสฟอลหรือเปล่า เอาล่ะเดี๋ยวผมจะต้องขึ้นข้างบนเลยครับ เอ้าครบแล้วนี่20เอ้าเยี่ยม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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวดิไม่ไหวดิเอ้ยใจเย็นดิโอ้โหกำลังจะไปเก็บเลือด เอา แล้วมันก็ขาอ่อนไปด้วยนะอะไรอยู่มันเนี่ย โอเคครับมีเลือดอยู่ทางนู้น สักครู่สักครู่ นี่ซ้ายมือตรงนี้ นี่ครับ เกี่ยวเลือดก่อนปึ๊บ ซึบ อร่อยครับผมเป็นมังสวิรัตินะผมต้องอร่อยเฮ้ยชะ ไอ้ลูกพี่มันอยู่นู้นไปครับได้เวลาเปิดพลังของแหวนแล้ว เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อ้าวเห็นก่อนโอเค การกบฏเล็กๆของแกช่างน่าสงสารทุกครั้งที่มีคนทรยศแบบแกอุรุกเป็นหมื่นกำลังรอพวกเขาอยู่ เอาละนะฟ้าเปิดพลังแหวนแล้วครับ เข้ามาเลยน้อง เอ็กซิวชั่นไม่จำกัด เยี่ยม ปั๊มลูกน้องกันหน่อย ชึบไก่ตายเลยแล้วใช่ไหมทีนี้กดแฟลตแบนรัวๆครับ ขัวไป สวย แฟลตแบนเป็นลูกน้องข้าซะเรียบร้อยครับเลือดเต็มหลอดนี้ไม่รอดแน่นอน โอเคเสร็จแล้วด้วยความรวดเร็วเยี่ยม ข้าคือโลดของที่นี่ หอคอยพวกนี้สร้างขึ้นในนามของข้าทุกคนจะได้ยินชื่อเคเลบิมบรอและรู้ว่าเขาคือนายตัวจริง เรียบร้อยยึดได้แล้ว yes ป้อมสุดท้ายนะครับนี่ดูแผนที่สว่างวาบอย่างกระจุดไฟเลยทีเดียว เรียบร้อย Mordor เป็นของเราแล้วฮะตอนนี้ได้เวลาไปล่า Warchief แล้วครับ ข้าจะถลกหนังของแกและมัดไว้ให้ทุกคนใน Mordor ได้เห็น ผิวหนังของแกจะโบยบินไปในสายลมเฉกเช่นธงแห่งความล้มเหลวของแก
There will be no limit to my power.
จะไม่มีขีดจำกัดใดในพลังของข้า ทุกอย่างจะสั่นสะท้าน
All will tremble before the white hand of Mordor.
ด้วย The White Hand of Mordor สุดยอด คู่นี้นี่มันมาก เถียงกันมันมาก เอ้ย นี่ไง Warchief ใกล้ๆเลยครับตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะ ครบปะ5จุด ขาดไป2ตัว เอ้ย ก็เหมือนจะครบเอ้ย ขาดไป2ตัวจริงด้วย โอเคปะครับ ลุยก่อน ตาม step นะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน step by step ชึบ มา ไหนขอดูหน่อยสิ ฟืบ โอเค ภารกิจนะครับ Servant in Chains นะฮะ หรือว่าผู้รับใช้ที่ถูกมัดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าให้เข้าควบคุมป้อมปราการนะครับ โดยการมีอำนาจเหนือ Warchief เจ้าถิ่นนะ แล้วก็ให้ไปช่วยอุรุกผู้ติดตามนะครับ เพื่อล่อเจ้าตัวเล่ออกมานั่นเองนะครับ นี่คือโฉมหน้า Warchief คนแรกนะโอ้โหหมวกมันจะเดินสกายริม โอเคไปลุยกันเลยครับ Power 25 พระเจ้าช่วย แข็งแกร่งแน่นอนครับ ดูเหมือนจากรูปทรงจะเป็นตัวปลาไกลด้วยนะฉะนั้นเราต้องระวังมันให้ดีครับ
This war chief dares to shackle my followers.
Warchief คนนี้กล้าใส่ กุญแจมือผู้ติดตามของข้า
None but my enemies shall be imprisoned.
ไม่แต่ศัตรูของ ข้าจะต้องถูกจองจำ เฮ้ยชวบ เฮ้ย อยู่ไหนละ เมื่อกี้เหมือนเห็นนักธนูแวบๆ ไม่มีใช่ไหมโอเคงั้นลุยแล้วครับ ขึ้นทางนี้นะฟืบ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะเนี่ยอยู่ข้างหน้านี่ตรงกันนึงอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
I was coming back from
ฟึบขอปีนขึ้นทางนี้แป๊บนึงนะครับมันอยู่ข้างล่างนี่แหละเห็นแล้วเห็นแล้วจุดแรก
Well, what kind of something? It's probably just ghouls screaming their heads off.
มีรังตรงรังแตนอะไรไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเลย เอ๊ะจริงๆผมไม่ต้องกลัวก็ได้มั้งเพราะว่าเราสามารถที่จะไปตีตราพวกนี้ได้นะครับงั้นเราเปิดเลยกันมา
Saying that the best way to win a fight
มาแล้วครับ ปั๊มซะเป็นพวกตัวแรกก่อนละ สวย
why we have so many
แล้วก็เตรียมครับสตันไว้สวยเอาละมาเป็นพวกเลย ผมว่าภาคนี้เคเลบิมบอลมันโกงตรงนี้แหละโกงตรง skill อันเนี้ย เนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นพวกเราแล้ว ทางโคตรจะโล่งเลยครับ
If he comes back,
มา ปลดปล่อย ฟึบ เรียบร้อยโอ้โหดูอ่อนแรงนะเนี่ยนายเนี่ย
sword arm is stiff from hanging it.
เยี่ยมไปครับลุยกันต่อ
Killing will sort it out.
เดี๋ยวมี Elf Shot ให้เก็บตรงนี้2อันนะนี่ไงเจอแล้ว Elf Shot อย่าเพิ่งไปตีนะใจเย็นนะเดี๋ยวพวกเดี๋ยวมันแตกเดี๋ยววงแตก โอเคซ้ายมือข้างหน้านี่มีอีกเฮ้ยโอ้โหอุรุกตัวนี้มันขึ้นมากับเราด้วยไม่ต้องเป็นห่วงกันก็ได้เดี๋ยววงจะแตกไม่ใช่หรอก โอ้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 อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนมีรังแตนด้วยนะครับค่อนข้างน่าสนใจเดี๋ยวนะ ผมยิงนักธนูแล้วไปตรงนู้นดีกว่ามา มับนี่แหละครับ สวัสดี มาแล้ว ปะหน้าเข้าไป เยี่ยม โอเคแถวนี้ไม่มีใครละฟึบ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  เฮ้ยมีตัวไปแจ้งเพื่อนนั่นไงลูกน้องเราไปตีใครใช่ไหมเนี่ย โอเค ใส่รังแตนไปสักป้าบแล้วกันนะครับ ไหนละ <laughs> ผมว่ามันยากไอ้ตรงนี้แหละมันไม่มีสโลว์แล้วมันไม่เห็นอะไรเนี่ยอ้าวรังแตนมาแล้วครับวงแตกยังไม่แตกดีเดี๋ยวนะนี่เนี่ยมีถังเหล้าตรงนี้ ตูม เอายังได้เวลา teleport แล้วครับป๊าบ เอามือทอบหน้า มา เฮ้ยไอตัวนี้ไปแจ้งเพื่อนเหรอแจ้งเพื่อนเหรอมาดิเป็นพวกซะสวยงามครับได้มา2โอเคมาเคลียร์นี้ก่อน เฮ้ยมาดิมา นี่แน่มาอีกไหมอีกไหม ตืบ ลบเอาเฮ้ยเตะลูกน้องตัวเองกำ เรียบร้อยละโอ้โหทางโคตรจะโล่งเลยครับตอนนี้ ปลดปล่อย เฮ้ยทำไมยังมีพวก อ๋อลืมไปว่า ยุคของเคเลบิมบอมเป็นยุคก่อนของทาเลียนนะครับฉะนั้นพวกทาสยังคงถูกตกเป็นทาสของพวกอุรุกอ่ะพวกคนจรจัดอ่ะ แต่ว่าในยุคของทาเลียนเนี่ยรู้สึกจะช่วยมาได้เยอะแล้วนะเดี๋ยวมันขึ้นไม่ได้ จะติดบั๊กซะงั้นไปครับ หายเข้ากลีบเมฆแป๊บโอเค ไปทางนี้ไปทางนี้ มีตัวไปแจ้งเพื่อนแล้ว ปล่อยไม่แจ้งเลยครับเพราะว่า เราไม่ได้อยู่ในภาคพื้นดิน โอเคมาได้เวลาปั๊ม เป่าแล้วครับตอนนี้หมู่บ้านนี้กำลัง คึกคักแล้ว โอเค ตัวไหนอยู่ใกล้สุดเนี่ย ก็ไม่ค่อยใกล้เท่าไหร่นะครับ เฮ้ยข้างล่างนี่มันโถยคนใกล้เลยเฮ้ยนี่ลูกน้องเลยตายป่ะไม่รู้ต้องลองครับ โอ้โหระเบิด ยิ่งกว่าโกโก้ครันช์ ตัวนู้นเลยครับ แปะหน้ามันเข้าไปเยี่ยม ใครซ่าอีกเปล่าเอ้ยโอ้โหเมื่อกี้มีกดปุ่มสี่เหลี่ยม นี่มันเป็นท่าในตำนานเลยเนี่ย คือเหมือนว่าเวลาเรา ตีตัวหนึ่งแล้วเราสามารถที่จะไปฆ่าอีกตัวหนึ่งได้นะครับโดยการกดปุ่มสี่เหลี่ยมไปเรื่อยๆแต่ว่า เมื่อกี้โอ้โหเพลินไงลืมเฮ้ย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 มาเยอะไปแล้วมาเยอะไปแล้ว ตีแดะตีแดะตีแดะ ต่อยเข้าไปสวยงาม เอาเป็นคนไฟลุกแล้ว ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งฆ่ามันอย่าเพิ่งฆ่ามัน stun รับน้อง เฮ้ยมีตัว เหมือนมีตัวปลาหอกอยู่แถวนี้ ตรงนี้อีกตัวหนึ่งปันมัน พอดีเลยพอดีเลยมาด้วยกันนี่ นี่แน่ปั๊มเข้าไป มีไหมมีไหม ตรงนี้แหละครับเยอะเยอะ โอ้โห ฟันศอกทันเอามาเดมาเดเฮ้ยอย่าขวางพี่ดิน้อง นี่แน่ได้ปะตัวหนึ่งตรงนั้นแหละ ขัวมาอุ้ยมันเยอะมันเยอะเริ่มมี defender แล้วด้วยผมไม่ค่อยชอบเลยให้ตายเถอะ เฮ้ เฮ้ ปั๊มข้างหลังนี่กันนะ โอ้นั่นไงนั่นไงตู่ว่าแล้วไอ้ defender มันแสบ ฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟันเข้าไปโอ้โห ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหลบหลังลูกน้องกันมาบ ฟ้าบ มาดิมาดิ สวย ปั๊มนี่แน่เรียบร้อยมาพี่ไปแล้วนะฝากที่เหลือด้วย ลูกน้องเราโดนมัดตรงนี้ต้องช่วยก่อนต้องช่วยก่อนมา เรียบร้อยคนที่3ครับเหลืออีก2คนเท่านั้น ปะขึ้นข้างบนต่อครับไอ้ข้างล่างนี่ปล่อยเขาจัดการกันเองเลยนะ เลือดเหลือครึ่งหลอดเดี๋ยวค่อยไปหาเก็บ ฟึบฟึบเยี่ยมครับไป หายเข้ากลีบเมฆอีกครั้งหนึ่ง นี่เขาเรียกว่าทักษะการล่องหน <laughs> เฮ้ยลูกธนูเต็มอยู่โอเคไปขึ้นต่อครับ ผมว่าค่อนข้างน่าแปลกใจนะที่ว่าไอ้เขตฐานที่มั่นนี่ไม่ค่อยเจอพวกกัปตันอะไรเลยอย่างเงี้ยมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะ คือปกติมันต้องเจอมั่งดีนี่มันไม่เจอเลยอะหรือว่ามันไม่อยู่แถวนี้ ไม่ได้มา
Dug me his category was tight.
โอเคมาแล้วครับได้เวลาจุดรังแตนแล้วพวบเข้าไปไหนเขาดูดิ เฮ้ยมีหัวหน้ามันอยู่มีหัวหน้ามันขอส่องหน่อย บล็อก เจอกัปตันแล้วตัวหนึ่ง เยับ อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งปีนไปไกล ขอพี่หน่อยขอพี่หน่อยเอากำแล้วกำแล้วมันอยู่ตรงบันไดนะไอ้นี่มันไม่ได้ โอเคมาแล้วครับ teleport ด้วยความรวดเร็ว เสือบเข้าไปเรียบร้อยเป็นพี่เป็นของพี่เถอะน้อง เยี่ยมเอากดสี่เหลี่ยมนี่ไงได้ปะ ไอ้สวย เฮ้ยมาแล้วหัวหน้ามาแล้วไปฆ่ามันจากด้านบนดีกว่า เดี๋ยวลูกน้องเลยค่อยไปช่วยเดี๋ยวแป๊บนึงมีงานเข้าอยู่ ตอนนี้ธุรกิจละตัวอีกแล้ว มาแล้วครับฆ่าเอาฆ่าผิดตัวอีกจะฆ่าลูกพี่มัน <laughs> สตาร์ละ ดูมันทักทายเรา ข้าไม่มีคำพูดสวยๆหรอกเพราะข้าถนัดแต่เรื่องความตาย เฮ้ยผมรู้แล้วเดี๋ยวผมค่อยเรียกลูกน้องช่วยเอากำแล้วกำแล้วกำแล้ว มาดิมาดิมาขอพี่กินหน่อย สวยครับสตาร์ละ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งตบ ตบเอาเป็นพวกก่อนเป็นพวกก่อนพวกเยอะยิ่งดีอย่างงานเนี้ย เชื่อผมเถอะเชื่อผมเถอะไอตัวนี้มันโหดจริงๆนะมันปาแรงมากเลยนะ ลงไป เอาเป็นพวกไว้ก่อนละงานนี้ <laughs> หมาหมู่อยู่คนเดียวครับ แสบสุดก็มีอีกบ้างมีใครเข้ามาอีกบ้าง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยลูกน้องเรากำลังกันตื้อมันอยู่ ตีแน่เอาโอ้โหโดนนั่นน่ะโดนผมนั่นน่ะ ตีแน่ตีแน่สตาร์ทดิสวยครับกินโตละกินโตละ ตบ เสียบเอาละสตัน มานี่ขอจับหน่อยขอจับหน่อย บวบเข้ามานี่มา คุมกันพี่ที โหเวลาเหลือเฟือเลยครับงานนี้เสร็จ เข้าควบคุม ขอดูข้อมูลหน่อย ตื่นเต้นมากเลย อันนี้คืออะไรอ๋อวอชิปคนนี้เหรออ๋อลูกน้องมันมี2คนเอาคนโหดๆก่อนนี่แหละ อยู่ไหน แพ้ลูกธนูด้วยอย่างนี้ยิงมันแน่นอนปล่อยตัวไป ใส่ไปเข้าไปดูข้อมูลครับ ตัวไหนเนี่ยเป็นพวกเราอ๋อตัวหน้าสุดเลยนะครับโอเค เสียดายนะไม่ใช่บอดี้การ์ดไม่งั้นนี่ จะได้เปรียบกว่านี้นิดนึง โอเคมาลงล่างครับ เฮ้ยโอ้โหดาบหายเรืองแสงผมนี่ช็อกไปแป๊บ คัวคัวคัวโอเคมา ปั๊มเข้าไปได้มาแล้ว2ครับโอ้โหเยอะไปไหมเนี่ย เยอะเยอะ <laughs> เยอะเกินไปแล้ว มานี่มาปั๊มอีกสวยครับ เฮ้ยโอ้โหลืมไปมันเป็น มันเป็น warrior เล่นแทงเขา ปั๊มเข้าไปเยี่ยมครับมีอีกปะขอหลบมาทางนี้ก่อน stun ก่อนเยี่ยม สวยปั๊มอีกตีแน่อยู่ใครอีกใครอยู่ใครในดงใครอยู่ในดงอีก ปั๊มอีกเยี่ยมครับ ผมว่าในดงนี้น่าจะเสร็จเราหมดแล้วไปได้เวลาไปช่วยลูกน้องสักทีครับ จุดที่4เฮ้ยมันมีตัว กัปตันแวบๆเป็นพวกเราใช่ไหม เหมือนน่าจะเป็นพวกเราแหละอยู่ไหนแล้วกัปตันอ่ะ นี่ไงสู้เขากัปตันมาดิเดี๋ยวพี่ช่วยเองมา เดี๋ยวพี่ช่วยเองเดี๋ยวพี่ช่วยตีแหละตีแหละตีแหละเอามานี่มา มานี่มาเรียบร้อยไม่ต้องตีกันนะเป็นพวกกันละ ข้างล่างครับข้างล่าง แหม่กำลังบ่นเลยนะครับว่าไม่มีกัปตันมาปุ๊บเจอแล้วหนึ่งคนมีอีกป้ากัปตันอ่ะผมชอบมากเลยเนี่ยเวลาเจอกัปตันเนี่ยจะได้มาเป็นพวกให้หมด ผมว่าที่เหลือ <laughs> น่าจะมาพร้อมกับลูกพี่มันแน่เลยจุดรังแตนก่อนแวบ เข้าไป2ที่ครับ โอเคได้เวลา warp ไปตัวใกล้แล้วเฮ้ยอย่าไปไกลอย่าไปไกลพี่ warp ลงหน่อยโอเค ปั๊มไปก่อนครับเพื่อความชัวร์โอเคละมา ปล่อยลูกน้องแล้วได้แล้วเจอรังแตนเข้าไปวงแตกหมด เรียบร้อยจุดสุดท้ายฟืบนี่ได้เวลาขึ้นไปซ่อนแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รุกหือหอกมันอาบยาพิษ เจ้าเอลฟ์โง่แกมันอ่อนแอ ข้ารู้ว่าแกจะมาช่วยจากพวกโสโครกนี่ เหลือที่อีกไม่มากสำหรับพวกอ่อนแอใน Mordor พวกเราจะกำจัดแกซะ <laughs> ทำไมมันต้องมีซูมตรงหน้าเลยผมนี่งงมากเลย มันจะหล่อกันไปหรือเปล่าเกี่ยวเห็ดกินก่อนเลือดไม่เต็มดีนะครับโอเคไปแล้วขึ้นบนขึ้นบนบน เดี๋ยวค่อย summon ลูกน้องมาเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนไอ้นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
Maybe it was just rat.
เดี๋ยวนะมีเครากออยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่มีเครากอมีระเบิดด้วยระเบิด ไอ้ลูกน้องผมมาแล้ว มาบวกเลยก็ได้มา ไม่ต้องไปกลัวครับยิ่งลูกน้องมาเพิ่มเท่าไหร่เรายิ่งได้เปรียบนี่ไงปะแล้ว เฮ้ยโอ้โหมันป้องกัน skill จากด้านบนงานเข้าแล้วครับ เปิดเอ้ยเดี๋ยวเปิด skill แล้วครับ หลบไปก่อนหลบไปก่อนจะเอาฝั่งนู้นจะเอาทางนู้นจะเอาทางนู้น โอเคครับ มานี่มา นี่แหละลูกพี่นี่แหละหนึ่งหุยแหวนละครึ่งหนึ่งแล้ว โอ้โหมันป้องกัน execution ไหมเนี่ย ก็ไม่ได้กันเท่าไหร่นะเอาละครับ แหวนหมดพลังก่อนแน่เลยผม เอาละอันนี้มา ตีมา ใจเย็นนี่แน่ ไม่ต้องเข้าใกล้ อยากเข้าใกล้พี่เอาละคุกเข่าแล้วครับเสร็จด้วยความรวดเร็วปล่อยมือหน้าขยะแขยงของแกจากข้าซะเจ้าเอลฟ์ข้าไม่ตกลงหรอก ไปเลยครับเข้าควบคุม หูเร็วมากเลยตัวนี้เอาละเอาละลูกน้องมันลูกน้องมัน <laughs> เจ้านอนไร้สาระข้าจะจัดการแกก่อนเลยเอ้ยอย่าเพิ่งตัดฉากไอ้หูกำลังจะมันหูยดูดิเหมือนสกายรีมากเลยเนี่ย อ้าวตัดฉากไปแล้วอดควบคุมกัปตันอีก2ตัวเลยครับ ดูหน้ามันยังโหด เฮ้ยเดินมายังกับบอยแบนด์ โหน่ากลัวมากเวลาพวกอุรุกมัน ชัยชนะลวงๆของแกทุกอย่างก็เพื่อนำแกเข้าใกล้กับวันพิพากษาตัวแกเอง
You speak from fear.
แกพูดด้วยความกลัว
Udun slips from your fingers so easily.
อูดูหลุดมือแกแบบง่ายๆคงไม่มีอะไรที่ข้าจะไม่สามารถเอามาจากแกได้อีกแล้ว ไอเดี๋ยวละใครมันมาจุดไอ้นี่เพิ่มอีก <laughs> เดี๋ยวก่อนกัปตันอยู่ไหนละ ยังอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย โอ้โหดูมันม็อบกันอยู่ตรงนั้นอีกน่ากลัวมากเลย เฮ้ยกัปตันมันหายอ่ะเดี๋ยวหาในแผนที่แป๊บนึงก่อน ลูกน้องนายอยู่ไหนเนี่ยเป็นพวกเราแล้วหรือเปล่า เฮ้าไม่มีบอดี้การ์ดครับแล้วบอดี้การ์ดมันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อมันย้ายที่ไปแล้วนี่ไงอย่างตัวเนี้ย อย่างตัวนี้ใช่ไหมเมื่อกี้มันเป็นบอดี้การ์ดมันเนี่ยครับย้ายอยู่เป็นลงล่างแล้วนี่อีกตัวหนึ่งย้ายขึ้นบน อ๋อ แสดงว่ากัปตันแยกกับลูกพี่มันนะครับโอเคงั้นต่อไปเอาใครดีโอ้โหตัวนี้อยู่อย่างไกลเลยไกล อ่ะตัวนี้ใกล้ๆป่าครับ เฮ้ยน่ากลัวมากเลย Mark Target มาลุยครับ หน้ายิงกับพวกอะไรนะเขาเรียกพวกอะไรเดีย โอ้ตรงวิ่งไปเอ้ยนี่ไงเนี่ย warp ตรงนี้ก็ได้ หน้ามันเหมือนพวกแบบนักรบสปาร์ตันนะเกราะมันประมาณทึกนั้นเลยอะ โอเคครับมา อยู่ในจุดภารกิจนายทางนี้ใช่ไหมฟึบไปครับ เหลือ warship อีก4ตัวนะครับภารกิจโอ้โหกูมาพวกกูมาไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ยุ่งแล้วงานเข้าคือมันก็ไม่ได้เก่งแล้วนะครับแต่ว่ามันเยอะอะพวกมันเยอะมันจะเสียเวลาเราไม่ใช่หรอก โอเคครับ มันวิ่งตามมันจริงๆจังๆเนี่ยมันวิ่งแบบ มัน <laughs> วิ่งเยอะมากนี่นะ speed หนีซะเลยตามทันไงมันรู้ไปเดี๋ยวเอามา100 เมตรชายเก่าเลยเนี่ย โอเคครับ จุดภารกิจอยู่ด้านบนนะ เฮ้ยจึ๊บปีนไป โอเคปึ๊บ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  เหมือนจะมีภารกิจเพิ่มพลังอำนาจแหวนนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยมาลุยกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ใช่ภารกิจนี้เดี๋ยวไว้ค่อยมาทำ สำหรับความสนุกของ Middle-earth Shadow of Mordor The Bright Lord Part ที่2นะครับผมคงต้องหยุดไว้ที่เท่านี้ก่อนนะสำหรับภารกิจอันนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาทำกันใน part หน้านะครับสำหรับภารกิจที่เรียกว่า Heart and Meat นั่นเองนะครับเอาไว้ยังไงเดี๋ยวมาสนุกกันต่ออย่างแน่นอนสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า